สวัสดีจ้า ยายไหวลูกพามาเบิ่งแปลงอันอ้อยที่เขาตัดพันธุ์ไปปลูกอันแปลง 30 ไร่ ละเขาเลยพามาเบิ่งตอมัน ว่าแม่หน่อมันขึ้นเด้แล้วเด้ ว่าซั่น แล้วบัดนี้ยายไหวเลยมาเบิ่งนำลูกว่า เป็นตาใส่ปุ๋ยแล้วบ่ลูก หรือเป็นตาน่ากบร่องละบ่ ซั่นดอก ซาโบราณแม่หั้น อันหว่านปุ๋ยแล้วก็ไถกบ เอาใส่เอาดินตุ้มขึ้นเนี่ย ตุ้มขึ้นให้มันได้ปุ๋ย สะปอเขาถามแม่ แม่เลยมาเบิ่งนำลูกอะจ้ะ เออ เนี่ย มาเบิ่งนำลูกว่า เนี่ย เวลามันขึ้นแล้วหั้น ซาโบราณแม่หั้น มันบ่มีเครื่องมือเนาะ อันสมัยแม่เฮ็ดตะกี้น่ะ แม่เลยอันเอาหว่านนำร่องสิละ บัดนี้รถไถเดินตามมันก็กบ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 ละ บัดนี้ดินนี่สิตุ้มตุ้มเข้าเหง้าอ้อยน่ะ แล้วปุ๋ยก็บ่ได้เหี่ยไปไส ยามฝนตกลงมาหั้น มันสิอยู่ในหั้นเลย แล้วมันนี่งามเร็วบัดนั้นน่ะ แล้วเขาเลยว่า อีพาแม่ไปเบิ่งว่า เออ แม่เลยว่าเป็นตะกบได้แล้วเนี่ย ภาษาบ้านเฮาหั้นเรียกกบลูก ที่ว่าไถอันสวนน่ะ เขาฮ้องเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือใส่ปุ๋ยแล้วก็กบ มันบ่เหมือนโบราณยายไหวเฮ็ดตะกี้ แล้วยายไหวก็สะออนนำลูก แล้วเฮาเป็นผู้เคยเฮ็ดมาก่อนจั่งซี้ เฮาก็แนะนำลูกว่า โอ้ เป็นจั่งซี้ จั่งซี้ เบิ่งมันขึ้นนำตอ เออ เนี่ย มันหลายๆ หน่อจ้ะ พี่น้อง เนี่ย มันหลายๆ หลายๆ หน่อเส้น เฮาก็เลี้ยงมันไว้
ตัวเดิม
เออ เดี๋ยว ถ้าบัดนี้ ถ้าอันใดสมบูรณ์มันก็ลำใหญ่ ถ้าอันใดบ่สมบูรณ์มันก็น้อยลงไปจ้ะ อันนี้มันยังบ่ทันได้รับปุ๋ยเนี่ย อันหากก็ตัดออก อันที่เฮาเอาไปขยายแปลง 30 ไร่หั้นนะ คันผู้ใดอีปลูกหั้น เฮาก็ปลูกพันธุ์ไว้ มันค่อยบ่ใช้ทุนหลายพี่น้อง อย่างน้อยๆ หั้น เฮาปลูกพันธุ์ไว้ไร่สองไร่นี่ โอ้ย ขยายได้หลาย ถ้าเฮามีที่นะ อันคันเฮาอีซื้อแต่พันธุ์เขาไปปลูกเทื่อเดียวหลายๆ หั้น มันใช้ทุนหลาย สำหรับผู้บ่มีทุนนะ แล้วอันนี้หั้น พี่น้องเอาแค่ปลูกพันธุ์ไว้ โบราณแม่ตะกี้นะ ปลูกพันธุ์ไว้จักไร่นึง แล้วบัดนี้ที่ข้างเคียงนะ เฮาไถข้างๆ แล้วตัดแล้วยายกำหั้นเลย ค่ารถก็บ่ได้เสีย อันนี้ตัดแล้วก็เอาลงข้างๆ อันตามกำลัง ถือแค่เฮาบ่มีเงินมีคำมีนั้นหลาย คันยืมหลายก็เดี๋ยวมันก็บ่แน่นอนว่า อ้อยอีแพงอีถูก เอาตามกำลังเฮา ตามแฮงที่เฮาเฮ็ดได้นะ มันจะดี มันจะได้เงินเต็มๆ ถ้ามันแพงเฮาก็ได้หลาย ถ้ามันถูกเฮาก็บ่ได้ขาดทุนหลาย เพราะว่าเหื่อแฮงเฮาเฮ็ดเอง แล้วก็หากินเองจั่งซี้ มันเลิศเป็นธรรมชาติพี่น้อง เฮาเฮ็ดตามกำลังเฮา ในเมื่อเฮาเห็นเพิ่น โอ้ ได้ละ โยนยังไง คันเกิดมันหลุบนะ ขาดทุนละ หาหยังก็บ่พอ นั่นล่ะ ยายไหวเลยแนะนำดอกว่า บอกลูกบอกเต้าว่าเฮ็ดตามกำลังเฮาลูก สิละ ยายไหวก็ความรู้ดีๆ อันผู้ที่เคยมาก่อน แล้วก็แนะนำลูก เอาแต่เขาอีเอาบัดนั้นนะ มีแต่ความดีความงามล่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ย งามนะ แม่มาเบิ่งว่าเป็นตา ใส่ปุ๋ย แล้วก็กบดินน่ะ มันจะงาม อันเวลาเฮาไถกบพรวนดินนะ ถ้ามาเบิ่งอีกใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันขึ้นส่ำใดนะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ บ๊ายบายนะ